สวัสดีค่ะ VogueVisits นะคะ วันนี้ปุ๊กอยู่ที่ Central Embassy ค่ะ เขาฉลองครบรอบ เก้า ปี ด้วยหมุดหมายใหม่ที่ตั้งใจจะเป็นศูนย์การค้าที่ให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืน ภายใต้คอนเซปต์ Shop for the Better Earth ค่ะ นับเป็นก้าวแรกของ Central Embassy นะคะ ที่ตั้งใจจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะช่วยโลกได้ง่ายๆ ผ่านการช้อปปิ้งค่ะ โดยที่นี่นะคะเขาได้แบ่งหมวดหมู่การช้อปปิ้งเนี่ยออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ค่ะ นั่นก็คือ Style Life และ Eat ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายนะคะ ตามปุ๊กมาเลยค่ะว่าร้านแรกคือร้านอะไร ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มกันที่หมวดแรกนะคะ นั่นก็คือในหมวดของสไตล์ค่ะ ที่ถือว่า represent ในส่วนของสินค้า fashion ของห้าง Central Embassy ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Jimmy Choo นั่นเองค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ Jimmy Choo ถือว่าเป็นแบรนด์เครื่องหนังที่โด่งดังแบรนด์หนึ่งของโลกเลย โดยร้านนี้นะคะอยู่ที่ชั้น G ของห้าง Central Embassy ค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขารวบรวมสินค้าที่ถือว่าเป็น iconic item ของแบรนด์เนี่ยไว้มากมาย วันนี้นะคะเราจะพามา Shop for the Better Earth กัน โดยไฮไลท์ของวันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามปุ๊กมาเลยค่ะ และนี่ก็คือรองเท้ารุ่นที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่เราจะมาชวน Shop for the Better Earth กันที่ Jimmy Choo นะคะ ก็คือรองเท้ารุ่นนี้ค่ะ Diamond Light Maxi นะคะ รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเป็น sneaker ค่ะ แต่ว่าความพิเศษของเขานอกจากดีไซน์นะคะ ที่เขามีลวดลายที่ถือว่าเป็น signature ของแบรนด์อย่างลวดลาย Diamond เนี่ยอยู่ที่พื้นแล้วนะคะ Material ของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเป็น Material ที่มาจากหนัง Nappa Recycle อีกด้วยค่ะ นอกจากที่เป็นหนังนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นผ้าทอ Recycle ค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะก็มีน้ำหนักเบา แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสาวๆ ที่รักใน fashion และมี Active Lifestyle ค่ะ และนอกจากรองเท้านะคะ ยังมีกระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นั่นก็คือกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ ชื่อว่ารุ่นบาเรนนะคะ ความพิเศษของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ไม่ใช่แค่มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็คลาสสิกนะคะ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของ material ของเขาเนี่ยเขาก็ใช้ผ้าฝ้ายรีไซเคิลด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ finishing หูจับด้วยหนังคุณภาพดีตามแบบฉบับของ Jimmy Choo ค่ะ ซึ่งมี สอง ไซส์ด้วยกันนะคะ คือไซส์ S แล้วก็ไซส์ M ซึ่งปุ๊กมองว่ามันเหมาะมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาทำงานหรือแม้แต่ในช่วง weekend ค่ะ เป็น shopping bag แล้วก็สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน เพราะว่า Material เขาเป็น Recycle ค่ะ ค่ะ แล้วมา Central Embassy นะคะ เราก็ต้องมาอัปเดตเทรนด์ fashion กันสักหน่อยค่ะ กับรองเท้ารุ่นนี้ค่ะ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของ Jimmy Choo นะคะ ก็คือรุ่น Diamond Tallulah หนึ่งร้อย ค่ะ ซึ่งรองเท้ารุ่นนี้นะคะ นอกจากจะมาใน Material ที่เป็นหนัง Nappa คุณภาพดีที่มีความนุ่มเป็นพิเศษนะคะ เขายังมาพร้อมกับสายที่เป็น Diamond Chain อันนี้นะคะ ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรองเท้ารุ่นนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมาในสีใหม่ประจำซีซั่นก็คือสีม่วง Wisteria ด้วย ซึ่งสามารถใช้คู่กับ กระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็น iconic bag ของทาง Jimmy Choo ค่ะ ก็คือรุ่น Micro Bonbon รุ่นนี้นะคะ อย่างกระเป๋าใบนี้นะคะ นอกจากเขาจะดีไซน์มาให้เป็นกระเป๋าถือแล้วเนี่ย ยังมีมาพร้อมกับสายสะพายที่เป็น cross body สามารถปรับใช้ได้เหมาะมากๆสำหรับสาว fashionista ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่หมวด Life นะคะ ที่ represent สินค้าในกลุ่ม Lifestyle และก็ Gadget ของ Central Embassy ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้าน Motif ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านของตกแต่งบ้านที่รวบรวมสินค้าเนี่ย Luxury Brand มากมายนะคะ ทั้ง Accessory รวมถึงเฟอร์นิเจอร์นะคะ มากันที่มุม display นี้เลยนะคะของ Motif ค่ะ นี่ก็คือโคมไฟที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สะดุดตามาก ๆ ของแบรนด์ Tom Dixon ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคอลเลกชันล่าสุดที่ส่งตรงมาจากงาน Design Week ที่มิลานเลยนะคะ นั่นก็คือ Salone del Mobile นั่นเอง ซึ่งโคมไฟรุ่นนี้ชื่อว่า Melt Chandelier นั่นเองค่ะ เขา develop ต่อมาจากคอลเลกชัน Melt Collection ที่ถือว่าเป็น signature ของ Tom Dixon นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังถือว่าเป็น best seller ของ Motif ในหมวดของโคมไฟห้อยเพดานด้วยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เรามาชวน Shop for the Better Earth กัน ซึ่งที่ Motif เนี่ยเขาก็มีเซตเก้าอี้เซตนี้ค่ะ ที่นอกจากจะมีดีไซน์ที่สวยงามแล้วเนี่ยเขายังผลิตมาจากวัสดุที่เป็นพลาสติกรีไซเคิลอีกด้วย และนอกจากจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบายแล้วนะคะ ยังเป็นการลดขยะให้กับโลกอีกด้วยค่ะ ค่ะและนอกจากโคมไฟเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ร้าน Motif เนี่ยเขาก็มีโซนในส่วนของ Tableware ด้วยนะคะ มีทั้งจานชาม รวมไปถึงแจกันและ accessory ต่างๆนะคะ จากแบรนด์ดังไม่ว่าจะเป็น Richard Ginori Alessi แล้วก็ Versace Home ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะล้วนเป็นดีไซน์ระดับพรีเมียมจริง ๆ ค่ะ และอย่างที่ปุ๊กบอกนะคะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ เก้า ปี Central Embassy สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ช็อปสินค้าในหมวดของ Style และ Life รับฟรีเลยค่ะ Voucher แล้วก็ Cashback รวมมูลค่าสูงสุดถึง แปดหมื่นสี่พัน บาท เมื่อช้อปปิ้งตามเงื่อนไขค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังมีแบรนด์สินค้า fashion ชั้นนำต่างๆ มากมายนะคะ รวมไปถึงร้านค้าที่รวบรวมสินค้าในหมวดของไลฟ์สไตล์แล้วก็ gadget ไว้ด้วยค่ะ เพื่อให้เรามา shop for the better earth กัน เดี๋ยวยังไงเราไปต่อกันที่หมวดสุดท้ายกันเลยนะคะ มาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือหมวด Eat ค่ะ ที่รวบรวมร้านอาหารต่างๆ ใน Central Embassy เอาไว้ค่ะ ซึ่งวันนี้ปุ๊กเลือกที่จะมา visit ร้านนี้เลยค่ะ โอโคโนมิ เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่นอกจากเขาจะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีต่างๆ มากมายเนี่ยมาใช้ทำเมนูอาหารแล้วเนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ที่อยู่ตรงหน้าปุ๊กนี่เลยค่ะ เป็นเซตอาหารนะคะที่ชื่อว่าโชยุโคจิแซลมอน all day set ค่ะ และ main dish จานนี้นะคะ นอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยมากๆแล้ว รวมถึงมีวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างพิเศษแล้วนะคะ ความพิเศษของร้านนี้ค่ะ นั่นก็คือคอนเซปต์ในเรื่องของการวางแผนการใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่ามากที่สุด เพื่อลดปัญหาการเกิด food waste ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างการใช้เนื้อปลาแซลมอนในจานนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่เขาตัดแล้วก็คัดไซส์แล้วเนี่ยมันจะมีส่วนที่เหลือเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็นำส่วนที่เหลือนะคะ ไป create ให้เกิดเมนูใหม่อย่าง side dish อันนี้ก็คือเป็นแซลมอน croquette ตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ฟักทองที่เราเห็นอยู่ในเมนูนี้นะคะ ส่วนที่เหลือจากการปรุงอาหารเนี่ยเขาก็นำไป create เป็น side dish จานนี้เช่นกันค่ะ เป็น pumpkin and spinach croquette เรียกว่าร้านโอโคโนมิเนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่ใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนค่ะ และในส่วนของหมวด Eat นะคะ แน่นอนค่ะว่าทาง Central Embassy เนี่ยเขาไม่พลาดที่จะมอบสิทธิพิเศษค่ะ เป็น voucher รวมสูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะคะ เมื่อรับประทานอาหารครบ สองพัน บาทที่ร้านอาหารใน Central Embassy ค่ะ แล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็ได้พาทุกคนค่ะมา visit แบรนด์ต่างๆ ที่อยู่ใน สาม หมวดหมู่ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในแคมเปญครบรอบ เก้า ปีของ Central Embassy ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนกันแล้วนะคะ อย่างที่ปุ๊กบอกค่ะว่ามีแบรนด์ต่างๆ อีกมากมายที่รอให้ทุกคนมาช้อปปิ้งกันอยู่ และความพิเศษไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ Exclusive สำหรับสมาชิก The One ค่ะ รับฟรี Central Embassy Voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาท เมื่อแลกคะแนน The One หมื่น คะแนนตลอดรายการนะคะ และยังสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูป่านะคะ เมื่อช็อปหรือว่ารับประทานอาหารครบ ห้าพัน บาท ได้รับสิทธิ์ในการปลูกต้นไม้ผ่านทาง Eco Matcher จำนวน หนึ่ง ต้น เพียงแค่ช้อปปิ้งก็สามารถช่วยโลกได้ อย่าลืมมาช็อป for the better earth กันที่ Central Embassy นะคะ